สวัสดีครับท่านผู้ชม พี่น้องป้องปาย เอื้อยอ้ายซายพี่ครับ สายมื้อวันเสาร์นี้ครับ ผม Konluk lamchee ขอนำพี่นำน้องนะครับ มาเข้าสู่ครัว Konluk lamchee นะครับ มื้อนี้เข้าครัวสายจักหน่อย เพราะว่านะครับ ตื่นสายอาการภูมิแพ้ <laughs> มาพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูอุปลาบึกแม่น้ำชีนะครับ ปลาเนื้ออ่อน พาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยนะครับ ครับพี่น้องป้องปายครับ ที่เห็นเดือดพุบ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 อยู่ในกระทะดำนี่ เป็นในส่วนของปลาเนื้ออ่อนปลาบึกแม่น้ำชีนะครับ ก่อนอื่นผม Konluk lamchee จะขอตำเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศก็มีในส่วนของพริกสดนะครับ พริกจินดาแดง แล้วก็ตะไคร้ หอมหัวแดงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของใบมะกรูดนะครับ พี่น้อง Konluk lamchee ขอตำก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตำใส่ไปเลย เอาละครับพี่น้อง ส่ำนี้แหละนะครับ บ่ตำโดน โคโลเคเลก็เอาเลยครับ มา บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ โปะลงไปเลยนะครับ เมนูอาหารบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับพี่น้องป้องปายนะครับ เชื่อได้ว่าพี่น้องเฮ็ดเป็นเบิดสู่ผู้สู่คนแหละครับเนาะ <laughs> นะครับ บ่ยากจักแปนะครับ ตามด้วยในส่วนของน้ำปลานะครับ ประมาณช้อนหนึ่งกะเอานะครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยในส่วนของน้ำปลาร้าแซ่บ น้ำปลาร้านัวนะครับพี่น้องนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ประมาณช้อนหนึ่งกะเอาครับพี่น้อง ลงไปเลย ตามด้วยในส่วนของเกลือนะครับพี่น้อง ประมาณหยิบมือหนึ่งนะครับ เกลือนี่ซอยดูแลในเรื่องของคอพอกนะครับ ตามด้วยในส่วนของผงนัวนะครับ พี่น้องป้องปายนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วแต่ผู้มักนะครับ ประมาณนี้ ประมาณช้อนหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง ในเครื่องปรุงเรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้นะครับ Konluk lamchee จะบ่ทันได้คนหม้อนะครับ จะบ่เพิ่งคนนะครับ เพราะว่าปลาเขาจะอาจจะคาว คาวอย่างละคาวเดียวเบิด <laughs> นะครับ พี่น้องป้องปาย ปลาที่พี่น้องเห็นอยู่นี่จะเป็นในส่วนของปลาบึกแม่น้ำชีนะครับ อันนี้เฮาก็ใส่พวกต้นหอมนะครับ ก็มีหอมสด ใบยี่หร่านะครับ แล้วก็ผัก <coughs> แมงลัก หรือว่าใบนางตูนะครับ พี่น้อง เฮาใส่ไปง่ายๆ จังซี่แหละพี่น้องป้องปาย บ่ยากจักแปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ เหลือแต่จะชิม <laughs> นะครับ แซ่บแล้วล่ะมั้ง นี่ รอเดือดปุ๊บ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  แป๊บเดียวแล้วครับพี่น้อง อันนี้จะบ่ยากจักแป เดี๋ยว Konluk lamchee จะปิดฝาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยว Konluk lamchee จะปิดฝาหม้อไว้ก่อน เหตุใดที่ว่าปิดฝาหม้อ เพราะว่าจะให้ผักในส่วนของพวกหอม พวกไอ้ใบแมงลักนะครับ แล้วก็ใบ ยี่หร่านะครับ เป็นหยังคนลำชีต้องใส่ใบยี่หร่า เพราะเขาหอมนะครับพี่น้องนะ คนลำชีปิดไปแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดฝาหม้อไว้ก่อน รอสักครู่หนึ่งครับ 5 นาทีผ่านไป ไวยิ่งกว่าประหลอดนะครับพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย คือหอมห่วย หอมเตะจมูกเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้คนลำชีจะขาดเสียบ่ได้ คือใส่ตัวนี้ครับพี่น้อง ล้างครกนะครับ นี่เทน้ำ เป็นน้ำกินเฮาเด้อครับพี่น้อง น้ำดื่มเฮานี่แหละ เทไปนะครับ คนตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กนะครับ เป็นน้ำที่ล้างในส่วนของเครื่องเทศอยู่ในครกนะครับพี่น้อง เนี่ยไปเทใส่หม้อ พี่น้อง คนลำชีก็จะเทน้ำล้างครกใส่หม้อเลย นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวบัดนี้คนลำชีก็จะซิมนะครับพี่น้อง เห็นหนังบ่ครับ หนังปุ้นท้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง นะครับ หนังปุ้นท้องปลา เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ นี่มันๆ นี่ ปลาบึกนะครับ เห็นหนังปุ้นท้องปลาบ่ครับพี่น้องนี่ โอ้โห ส่วนหนังท้องเขาเลยครับพี่น้องนี่นะครับ มันๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สุกแล้วครับพี่น้อง คนแฮงบ่ได้เขาเละ โอเค หลังจากใส่น้ำล้างเครื่องเทศสมุนไพรในครกลงไปแล้วนะครับ คนลำชีจะชิมนะครับพี่น้อง ชิมมันก่อน ชิมทัพพีใหญ่ๆ เลย มาพี่น้องมาชิมกันทีนี้ มาครับพี่น้องป้องปาย คนลำชีชิมก่อนนะครับ โอ้โห เยี่ยม แซ่บแล้วครับพี่น้อง จบเกม ไปดูหน้าตาครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ อายทวนๆ อายห่วยๆ ไปพี่น้อง นี่คืออุปลาบึกแม่น้ำชีนะครับพี่น้อง เห็นบ่ หนังปุ้นท้อง โอ้ย สุดสะแนนเลยครับ มื้อนี้คนลำชีเข้าครัว วันหยุดประจำสัปดาห์วันเสาร์นะครับ เบิ่งหนังปุ้นท้องดูพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งหนังปุ้นท้องปลา หรือว่าหนังส่วนใต้ท้องนะครับ นี่นะครับ มันๆ เลย เห็นบ่พี่น้อง มันๆ เลย โอ้ย สุดยอด แซ่บแล้วครับพี่น้อง พอแล้วครับทีนี้ นี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ สับเสร็จเรียบร้อยสำหรับอุปลาบึกแม่น้ำชีนะครับเด้อ สุกแล้วมาอยู่มากินนำกันนะครับพี่น้องป้องปาย เป็นไงครับพี่น้อง พุ้นล่ะ อายฮวนๆ อายถ้วยๆ เลย พุ้นล่ะ อุ้ย สุดสะแนน อุปลาบึกแม่น้ำชีครับ มันๆ หยาบๆ เลย ครับพี่น้องป้องปายครับ สำหรับคลิปนี้ผมคนลำชีฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ก่อนจากกันเช่นเคยเหมือนเดิม พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ร่ำรวยทั่วหน้า กลับมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ นี่คือเนื้อหามื้อนี้นะครับ อุปลาบึกแม่น้ำชีครับ